โอเคครับต้อนรับเข้าสู่channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถครอบครัวกันนะครับ เป็นไกด์เล็กๆ น้อยๆนะครับ ว่าถ้าเรามีงบประมาณสัก 7 ถึง 9 แสนเนี่ย แล้วเราอยากได้รถที่เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งเนี่ย หรือว่า 6 ที่นั่งขึ้นไปเนี่ย เราจะมีตัวเลือกอะไรเนี่ย ให้เราน่าซื้อกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ของวันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันดีกว่านะครับ โอเคก็ขอนิยามนะครับของรถ MPV อีกทีหนึ่ง MPV เนี่ยย่อมาจาก Multi-Purpose Vehicle นะครับ ผมนิยามง่ายๆก็คือเป็นรถที่มี 3 ตอน 7 ที่นั่งขึ้นไปนะครับ เน้นไปที่การขนคนนะครับ เกิดมาเป็นรถครอบครัวไม่ได้เน้นขนของนะครับ เน้นขนคนมากกว่าขนของ ไซส์ที่ใหญ่กว่ารถเก๋งขึ้นมานะครับ หรือว่าไซส์ประมาณ SUV นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นนิยามของ Mini MPV โอเค ก็ต่อมาเรามาดู use case กันก่อนนะครับ use case เนี่ยก็คือกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะตัวรถครอบครัวขนาดกลางนะครับ แล้วก็คนที่มีงบประมาณเนี่ยไม่ถึงล้านนะคือมีงบประมาณสัก 700,000 ถึง 900,000 นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เขามองกันอยู่นะครับครับ หรือว่าท่านใดเนี่ยมีครอบครัวที่มีสมาชิกในบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีแค่พ่อแม่ลูกชายลูกสาวนะครับ อาจจะมีแบบพ่อแม่แล้วก็คุณปู่คุณย่าอันนี้ก็เข้ากลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรามีครอบครัวที่มีคุณพ่อนะครับ คุณแม่ แล้วก็มีลูกคนที่ 1 ลูกคนที่2นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยมีลูก1คน แต่ว่าแพลนจะมีลูกอีกคนหนึ่งไม่เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวขนาดกลางนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเรามาให้กลุ่มเนี่ยลองนั่งดูนะครับสุดท้ายก็อย่างที่บอกไปนะครับ ลูก2คนเนี่ยต้องนั่งคาร์ซีทเนาะคราวเนี้ยคุณแม่เนี่ยไม่สามารถจะไปนั่งแถวกลางเบาะ5ได้แล้วเพราะมันอึดอัดมาก แต่ว่าพอมานั่งข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่มีใคร service ลูกอีก ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ SUV เนี่ยไม่ตอบ condition นี้แล้วนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ยเรามาดูก่อนว่า MPV เนี่ยมีกี่แบบนะครับเผื่อท่านใดเพิ่งมาชมคลิปนี้คลิปแรกนะครับไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ตามที่นิยามนะครับ Mini MPV เนี่ยเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นพวก Xpander Veloz Stagazer ต่างๆนะครับขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็น Mid Size MPV นะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ไม่เยอะมากนะครับ จะเป็นพวก Serena Innova Zenix แล้วก็ MPV ขนาดใหญ่นี่น่าจะเห็นกันเยอะอยู่แล้วนะครับ Hyundai Staria Toyota Majesty Alphard ต่างๆ วันนี้เราจะมาโฟกัสในส่วนของ Mini MPV เป็นหลักนะครับ เพราะว่า budget เนี่ยมันย่อมเยาที่สุด แล้วก็ use case ที่เมื่อกี้พูดไปประมาณ2สไลด์ที่แล้วนะครับ ก็ ตัว ครอบครัวเนี่ยถ้าเรามี 7 ที่นั่งเนี่ยเราได้ถึงระดับนี้เลยเนาะเพราะคือมี ปู่ย่าตายายพวกเนี้ยโดยสารเพิ่มได้อีกสัก 2 คนนะครับ อันนี้ก็เป็น use case ที่ ดีเหมือนกันนะครับก็คือจะเห็นว่ามันไม่อึดอัดแล้วนะครับ สามารถนั่งไปได้อย่างเต็มที่นะครับ ในกรณีที่ต้องการขนคนสำหรับ MPV คราวนี้เนี่ย คำถามที่เจอเยอะเนี่ยก็คือMPV เนี่ยมันนั่งแถว 3 ได้จริงหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ผม ได้ลองทดสอบนั่งมาแทบทุกรุ่นแล้วเนี่ย คือมันนั่งได้นะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยก็นั่งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย legroom นะครับเหลือประมาณหนึ่งไม่เยอะมาก แต่ว่า headroom เนี่ยโปร่งแล้วก็ บางคันเนี่ยกระจกใหญ่นะครับทำให้มันนั่งแล้วมันก็โอเค นั่งไม่ได้ดีเท่าแถว 2 หรือแถว 1 แต่ว่ามันนั่งแถว3นะนั่งนะโอเคนะครับ รวมถึงข้างหลังเนี่ยมันก็ยังพอมีสัมภาระที่ให้เก็บได้อยู่เหมือนกันนะครับ พอเก็บวีลแชร์ได้นะครับ แต่ต้องปรับเบาะนิดนึงนะครับ รวมถึงสัมภาระเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือ เยอะประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ Mini MPV นะครับ เราเน้นนั่งแถว 3 นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีคำถามอีกว่า อ้าว แล้วถ้าเรา compare กับโลกพวก SUV 7 ที่นั่งล่ะ ก็มีในตลาดเหมือนกันนี่ สุดท้ายต้องบอกว่าคือมันนั่งแถว 3 ได้ไม่จริงครับ คือนั่งได้มันนั่งได้แหละ แต่ว่า เราจะเห็นว่า legroom เนี่ยมันไม่เหลือนะครับ ขาเนี่ยมันติดกับข้างหน้าเลย ใครที่มันสูงมีความสูงเยอะเนี่ย เรียกได้ว่าต้องนั่งงอเข่ากันเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ headroom เนี่ย ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มันก็ติดอีกนะครับ headroom ก็ติดอีกนะครับ รวมถึงถ้าเราเห็นสามเหลี่ยมด้านสีเหลืองๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ไอ้สีเหลืองๆตรงเนี้ยมันเก็บของเนี่ยได้นิดนึงนะครับ ได้กระเป๋าเล็กๆน้อยๆน้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราพอมีลูกเนาะมันก็ต้องมีรถเข็นเด็ก ฉะนั้นเนี่ยรถเข็นเด็กเนี่ย มันก็เก็บไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต้องติด rack อย่างเดียวเลย บนหลังคา ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราเน้นขนคนเนี่ยไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้า บ้านคุณเนี่ยมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยแล้วพับเบาะแถวที่3เนี่ย อันเนี้ยโอเคอยู่นะครับยังได้อยู่ แล้วก็รวมถึงดูกระจกนะครับ กระจกมันบานกระติดเดียว ทัศนวิสัยในการมองไปข้างนอกเนี่ย มันก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเป็นเด็กเนี่ย นั่งได้ นะครับ แต่เด็กอาจจะมองแรงนะครับ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยผมว่านั่งไม่ work อันนี้ก็เป็นถ้าเทียบกับ SUV 7 ที่นั่ง แต่ถ้าเทียบกับ PPV ล่ะ โอ้โห PPV เนี่ย ราคาก็ขยับอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะ PPV เนี่ย แล้วเดี๋ยวเนี้ย PPV ก็นั่งได้ 7 ที่นั่งด้วยเนาะ อันนี้ผมบอกว่าก็เหมือนกันนะครับ เหมือนคล้ายๆ SUV เลยอะ ตัว PPV เนี่ย ด้วยการที่ดีไซน์ของมันเนี่ยมันติดซุ้มล้อนะครับ ฉะนั้นเนี่ย legroom เนี่ยมันหย่อนขาไปเนี่ย ก็ไม่ไหวอีกติดอีกนะครับ headroom เนี่ยดีหน่อยเหลือเยอะกว่าตัว SUV นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาตายที่ไม่มีที่เก็บของอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ตัวที่เรามีเด็กเนาะมีรถเข็นเนี่ยมันเก็บแบบแนวนอนไอแนวตั้งเนี่ยแนวสูงเนี่ยมันเก็บไม่ได้นะครับ รวมถึงกระจกก็เล็กเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย PPV เนี่ยก็ไม่ work นะครับ ถ้าใครต้องการซื้อมาพวกขับ 4 หรือขับลุย แล้วบ้านมี สัก 3 คนนะครับ พ่อแม่ลูกอันนี้โอเคนะ แต่ว่าถ้าต้องการมีลูก 2 คนเนี่ยผมว่าอันนี้ไม่ work ละนะครับ คนผู้ใหญ่เนี่ยนั่งไม่ได้นะไม่ work อ่ะโอเคก็เป็น สไลด์ที่ไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือ เรามาเทียบ range ราคากันดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยผมจัดประมาณนี้นะครับ ก็คือด้านซ้ายเป็น Mini MPV นะครับ ที่เราจะมาโฟกัสหลักๆอ่ะแล้วก็ แต่ละคันเนี่ยจะมีโมเดลนะครับ แล้วก็ ชื่อเนี่ยกำกับอยู่ข้างบน ข้างล่างเนี่ยจะเป็นราคา ถ้ามี 2 ราคาก็คือราคาบนเนี่ยจะเป็นราคารุ่นเริ่มต้น แล้วก็ราคาล่างเนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ จากที่เห็นเนี่ยถ้าเราเรียงกันไปนะครับ Ertiga เนี่ยจะเป็นรถที่ถูกที่สุดนะครับ ด้วยราคารุ่นเริ่มต้น 700,000นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็น stagazer นะครับ stagazer เนี่ยก็เป็น 760,000นะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย เป็น 909,000 ตัว stagazer เนี่ย ตัว range ราคาค่อนข้างห่างนะครับ เพราะว่ารุ่นเนี่ยเขามีรุ่นเทรนรุ่นท็อป รุ่นท็อปก็จะแบ่งไปอีกว่าที่นั่ง 6 ที่นั่ง หรือว่าที่นั่ง 7 ที่นั่ง อันนี้เนี่ย stagazer จะได้เปรียบตรงนี้ก็คือมีทั้ง 6 ที่นั่งให้เลือก แล้วก็ 7 ที่นั่งให้เลือก 6 ที่นั่งก็จะเป็น captain seat ข้อดีคือมัน walk through ได้ ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะก่อนที่จะเข้าแถว 3 นะครับ อันนี้ก็คือข้อเด่นของเขา ต่อมาเป็น veloz เนี่ย 795 ตัวท็อปเป็น 875 veloz เนี่ยเป็นรถที่ branding Toyota เนาะ ตัวระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยเขาให้มาค่อนข้าง เกือบที่สุดเลยนะครับของตัว veloz ต่อมาเป็น xl7 นะครับ ก็คือเป็น Ertiga เนี่ยแหละ แต่ว่าปรับเปลี่ยนโฉมหน้าตานะครับ ทั้งภายในแล้วก็ภายในนิดหน่อยนะครับ ดูแมนขึ้นดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็ภายนอกเนี่ยก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็นทรงคล้ายๆเป็นรถ ข้างหน้าเดี๋ยวเหมือนรถกระบะเลยนะครับ ก็ 799 นะครับ แพงขึ้นมาประมาณ 100,000 บาท อ่ะต่อมาก็คือ xpander HEV นะครับ xpander HEV เนี่ยตัวนี้ประกอบไทยแล้วนะครับ ปกติ Mini MPV segment เนี่ยมันจะประกอบอินโดนะครับ ถ้าเป็นอินโดเนี่ย งานประกอบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียบนะครับ แต่ว่าตัว HEV เนี่ยเขาประกอบไทยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวกงานประกอบต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันจะดีกว่าอินโดค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ 900,912 นะครับ 912,000 บาทนะครับ แต่ว่าขุมกำลังเนี่ยได้เป็นไฮบริดแล้วนะครับ เป็น HEV แล้วนะครับ ตัวอื่นเนี่ยยังเป็นน้ำมันล้วนอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นHonda brv นะครับ brv ก็ เรียกได้ว่าแพงที่สุดใน segment นี้นะครับ ตัว Mini MPV นะครับ รุ่นเริ่มต้น 915 นะครับ แล้วก็จบไปด้วย 973 ครับ เกือบล้านเหมือนกันนะครับ ตัว brv brv เนี่ยก็ข้อดีก็คือ branding Honda นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังที่นุ่ม ก็ยังมีข้อเสียอยู่นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สไลด์ต่อๆไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมมีเทียบ ถ้าต้องการกระเถิบไปเป็น Mid Size MPV เนี่ยมีตัวน่าสนใจก็คือ BYD M6 นะครับที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ก็ราคาจะเป็น 829 นะครับ แล้วก็ 929 นะครับ ก็จะราคากระเถิบขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตารางเทียบสเปคนะครับ ตารางเทียบสเปคเนี่ยแกน Y นะครับ แกน Y สีดำเนี่ยจะมีเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดแรงม้า ระบบความปลอดภัย safety ต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยสุดท้ายเป็นราคานะครับ ก็คือรุ่นที่อันนี้เอาเป็น Mini MPV ก่อนเนาะ รุ่นที่พูดมาในหน้าที่แล้วเนี่ย เอามาทำเป็นตารางดูนะครับว่า ถ้าแจกแจงแต่ละข้อเนี่ย รุ่นไหนเนี่ยมีเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์ก่อนนะครับ คนที่ชนะก็เป็น Xpander HEV นะครับ เพราะว่าเป็นคนเดียวที่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้นะครับ เพราะว่าเป็นไฮบริด เครื่องเป็น 1.6 เบนซินนะครับ อันอื่นเนี่ยจะเป็นประมาณ 1.5 1.6 กันหมด 1.5 1.6 กันหมดนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยบางคันเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดานะครับ บางคันเป็นเกียร์ CVT ละ ตัว Xpander HEV เนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยทำได้ดีนะครับ 17 โลลิตรเลยนะครับ เรียกว่าประหยัดพอๆกับ Eco Car กันเลยนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Hyundai Stargazer นะครับ ก็เป็นเครื่อง 1.5 CVT นะครับ แต่ว่าประหยัดน้ำมันได้ 16.7 เลยนะครับ เลขในใกล้เคียงกันก็ถือขึ้นมาลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็น Honda brv นะครับที่ 16 โลลิตร ต่อมาแรงม้าแรงบิดเนี่ย คนที่นำมาก็จะเป็น Xpander HEV อีกแล้วนะครับ แรงม้าเนี่ย 116 ม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ย 250 นิวตันเมตร จริงๆ Honda brv เนี่ยแรงม้าเยอะกว่านะที่ 121 แรงม้านะครับแต่ว่าแรงบิดเนี่ยมันของ Xpander เนี่ยมันมีเยอะกว่า แล้วก็0ถึง100เนี่ยมันทำได้ดีกว่านะครับที่ 10.17 วิลองลงมาเนี่ยจะเป็น Hyundai Stargazer แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยแอบเซอร์ไพรส์กว่า brv เนาะเพราะว่าแรงม้าเนี่ยมันน้อยกว่านะครับ แต่ว่าเขาทำได้ประมาณ 10.68 วิเลยนะครับ ก็ช้ากว่า Xpander ประมาณนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นรองแชมป์ใน segment แรงม้าแรงบิด ต่อมาระบบความปลอดภัยนะครับจะมี Stargazer Veloz แล้วก็ brv เนี่ยที่ให้ระบบความปลอดภัยเนี่ยชูโรงมาด้วยถุงลมเนี่ย6ตำแหน่งนะครับ ตัว Xpander เนี่ยจะเสียเปรียบในข้อนี้ก็คือมีถุงลมแค่2นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ย Xpander เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ แต่ว่าตัวที่ แซงนำเนี่ยก็จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ Veloz นะครับ ให้มาทั้งหมดเลย forward collision เตือนการชนหน้า คุมเลนอยู่ในรถนะครับ ไฟสูงออโต้ แล้วก็กล้อง 360 นะครับ Veloz เนี่ยจะมีข้อดีที่มากกว่า brv ก็คือเขาจะมี blind spot มาให้นะครับ แล้วก็กล้องรอบคัน 360 องศานะครับ ส่วน brv เนี่ยข้อดีที่สุดของเขาเนี่ยเขาจะมี Adaptive Cruise Control มาให้ ไม่ได้ Stop and Go เนาะไม่ได้เป็นถึงจุดหยุดนิ่ง Blind Spot เนี่ยของ Honda เนี่ยมันไม่มีตามสไตล์ Honda ประเทศไทยนะครับเขาให้เป็น Lane Watch มาแทนอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่า ชอบแบบแนวไหนมากกว่ากันนะครับ ระหว่าง Veloz กับ brv ที่นำมาลองลงมา stagazer เนี่ยให้ความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าพวกกล้อง 360 กับ Adaptive Cruise Control มันจะไม่มีมาให้ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ถ้าพูดไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาเนี่ย Ertiga เนี่ยเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับด้วยราคาเริ่มต้นจริงๆ 699 นะครับ ประมาณ 700,000 เนี่ยราคาถูกสุดนะครับ แล้วก็ถ้ามาเทียบสเปคกับตัว BYD M6 เนี่ย ทำได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็นรถไฟฟ้าและ BEV เนี่ย จำนวน 150 กิโลวัตต์นะครับ ตัวระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยเคลมมาที่ 530 นะครับกิโลเมตรนะครับ เป็น NEDC นะครับ ก็คงลดหลั่นกันไป แรงม้าแรงบิดเนี่ย 204 แรงม้านะครับ แรงบิด 310 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 เนี่ย ประมาณ 7.9 วิเองนะครับ น้อยมาก ทำได้เร็วมากนะครับ แรงม้าเนี่ยกินทุกอันนะครับ แรงบิดเนี่ยยังชนะ Xpander HEV ด้วย แล้วก็รวมถึงระบบความปลอดภัยเนี่ยก็ให้มาเต็มที่เลยนะ ถุงลม 6 ตำแหน่งเต็มเลย เทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ย เรียกได้ว่าเอา Veloz กับ brv มาผสมกันเลยนะครับ มีทั้ง Blind Spot ก็มีนะครับ กล้อง 360 ก็มีนะครับ Adaptive Cruise Control เป็น Stop and Go แล้วนะ แล้วก็ตัววัดลมยางต่างๆนะครับ อันนี้มีมาให้เต็มที่มีมาให้หมดเลยนะครับ อาจจะแพ้ก็เรื่องราคานะครับ ราคาอาจจะไม่มีกับ Xpander กับ brv มากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Veloz กับ Ertiga นะครับ ราคามันยัง แพงกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับ บวกกับตัว BYD M6 ที่เพิ่มเข้ามา สุดท้ายนะครับ ผมสรุปประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามีงบประมาณ 700,000 ถึง 900,000 เนี่ย ถ้าเราเน้นเรื่องความคุ้มค่านะครับ ราคาถูกที่สุด แนะนำให้เป็น Ertiga นะครับ เบาะเนี่ยจะได้เบาะผ้านะ แต่ว่าเอามาแต่งเพิ่มนะครับ หุ้มเบาะหนังนะครับ อ่ะแล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยที่จะเพิ่มได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ พวก กล้อง 360 นะครับ Blind Spot เนี่ยติดเพิ่มได้ เป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่า แล้วก็รวมถึงที่ถ้าใครบอกว่า อยากซื้อมือ2เนี่ย Ertiga เนี่ยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า เท่าที่ไปสิงในกลุ่มมาเนาะ Ertiga เนี่ย ปัญหาประจำตัวเนี่ยมันไม่ค่อยเจอ มันไม่ค่อยมีปัญหาในประจำตัวนะครับ แล้วก็รวมถึงราคาขายเนี่ย พอมันไม่เป็นแบรนด์ Toyota Honda เนี่ยราคามันตก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อมาเนี่ยแล้วรถมันก็เพิ่งออกด้วยเนี่ยไม่กี่ปีเนี่ย การซื้อมาแล้วรถมันจะช้ำเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ถ้าเราอยากได้ความคุ้มค่าเนี่ยแนะนำ Ertiga นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ย ถ้าเราเน้นแบรนด์นะครับ เน้นแบรนด์ตอนเนี้ยก็คงต้องไป Toyota นะครับ แล้วก็ Toyota เนี่ยมันได้ระบบความปลอดภัยเนี่ยที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับ คือมีแทบจะครบแล้วแหละนะครับ เหลือแค่ Adaptive Cruise Control ที่มันไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็แนะนำเป็นตัว Veloz นะครับ รวมถึงแถว 3 Veloz เนี่ยนั่งได้โอเคด้วยนะครับ ก็คือแถว3นะก็กว้างนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยก็ใหญ่นะครับ ผมว่า Veloz เนี่ยนั่งแถว 3 ได้ดีกว่าตัว Xpander ด้วยซ้ำนะครับอ่ะต่อมาก็คือถ้าอยากได้ความสดใหม่งานประกอบดีๆนะครับ อยากได้เครื่องไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันท็อปสุดใน Mini MPV นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Mitsubishi Xpander นะครับ มี Xpander Xpander Cross ด้วยเนาะก็จะสูงกว่าXpander เนี่ยงานประกอบโอเค เบาะเป็นเบาะหนังแล้วเนาะแต่ว่าจะติดเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยกับถุงลมนะครับ อันนี้ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย ถ้ามองว่าเราอยากได้รถที่มันคุ้มค่าด้วย มีระบบความปลอดภัยด้วยนะครับ รวมถึงหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ อันนี้แนะนำเป็น Hyundai Stargazer นะครับ ก็คือมัน ความปลอดภัยก็เยอะเหมือนกัน ถุงลมก็ 6 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันแรงม้าแรงบิดเนี่ย ถือว่า ไม่เป็น 2 รองใครสักเท่าไหร่นะครับ ตัว Hyundai Stargazer เนี่ยเป็นข้อดีเลย แล้วก็ถ้าใครบอกว่าเอ้ยอยากได้เบาะกัปตันซีทที่ walk through ได้นะครับ ไม่ต้องมานั่งพับเบาะที่จะไปแถว 3 เนี่ย ตัว Stargazer เนี่ยมันมี 6 ที่นั่ง ซึ่งอันเนี้ยเป็นคำตอบ อ่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขามองว่าเอ้ยเราอยากได้คุ้มค่ามากๆ แล้วเราไม่กลัวที่เราจะขยับไปรถไฟฟ้าเป็นรถจีนเนี่ยก็เป็น BYD M6 ได้เลยนะครับ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ เป็นคอนเทนต์ของเราณวันนี้นะครับ วันนี้พ่อบ้าน 4.0 Channel ก็ขอลาไปก่อน ถ้าท่านใดชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจมาให้ณที่นี้ด้วยนะครับ คอนเทนต์บางข้อมูลเนี่ย ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ พวกอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย ผมอ้างอิงมาจาก ทางเว็บไซต์ Headlight Mag นะครับ เดี๋ยวผมใส่ในคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ